สวัสดีค่ะทุกคน Easy English with อาจารย์ข้าววันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีการสร้างประโยคบทสนทนาค่ะ บางทีเราอาจจะเคยเป็นนะคะว่า หลังจากที่เราทักทายคนอื่นให้ how are you ไปแล้วนะคะ แต่หลาย ๆ ครั้งมันก็จะเกิด dead air แบบว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี จริง ๆ อยากพูดต่อนะ แต่ว่าคิดไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะสามารถพูดถึง topic อะไรได้บ้าง หรือแม้กระทั่งมีประโยคอะไรที่น่าสนใจเอาไว้ใช้ได้ มาดูกันเลยค่ะ
How to make a small talk after the greeting.
หลังจากที่เราเจอเพื่อนต่างชาติหรือคนรู้จัก เราก็มักจะทักทายด้วย hello how are you สวัสดีสบายดีไหมกันเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรต่อดีนะ อยากคุยแต่ก็คิดไม่ออกว่าจะพูดเรื่องอะไร ลองมาดูตัวอย่างประโยค และหัวข้อชวนคุยในสถานการณ์ต่างๆ กันดูค่ะ สถานการณ์ที่1นะคะ สมมุติว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนหรือคนรู้จักมาเป็นเวลานานมากๆ เช่นแบบหายหน้าหายตากันไปนานอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราเจอกันแล้วเราก็ทักทาย hello กันทั่วไปแล้วนะคะ เราอาจจะพูดด้วยประโยคดังต่อไปนี้ค่ะ อันแรกนะคะให้พูดว่า I haven't seen you for ages. I haven't seen you for ages นะคะ หรืออาจจะพูดว่า It's been a long time. It's been a long time.
It's been a long day.
อาจจะเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ เช่นคำว่า I can't believe it's been so long. I can't believe it's been so long ลองเอาไปใช้ดูนะคะ กรณีต่อมานะคะ หลังจากที่เราเจอกันแล้ว เราก็อาจจะอยากถามเขาว่าเป็นไงบ้าง ไปไหนทำอะไรมา เราก็อาจจะถามว่า What have you been up to? What have you been up to? นะคะ ซึ่งความหมายของประโยคนี้จะคล้ายกับประโยคนี้ค่ะ ที่บอกว่า What have you been doing? What have you been doing? นะคะ ก็คือที่ผ่านมาเป็นไงบ้างทำอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้ามีคนถามเราแบบนี้ค่ะ เราก็มักจะตอบแบบกลางๆ ไม่ได้ใส่รายละเอียดมากมายนะคะ เราอาจจะตอบว่า oh this and that นะคะ this and that ก็แบบนี่นั่นโน่นอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะตอบว่า I've been fine. I've been fine ที่ผ่านมาก็โอเคสบายดีนะคะ จะอยากพูดว่าอ๋อก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็ปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะใช้คำว่า just the usual. Just the usual แต่ถ้าเราอยากถามเขาว่าตอนนี้หรือทุกวันนี้คุณทำอะไรอยู่นะคะ ให้เราถามว่า What are you up to? What are you up to? หรืออาจจะถามว่า What are you doing? What are you doing? นั่นก็คือคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ หรือถ้าเราอยากใส่ช่วงเวลาเข้าไปนะคะ เราก็ใส่คำว่า What are you doing these days? What are you doing these days? ทุกวันนี้คุณทำอะไรอยู่เหรอคะ แต่ถ้ามันเป็นเหตุการณ์บังเอิญนะคะ ที่เราไปเจอเพื่อนหรือคนรู้จักอยู่ข้างนอก โดยที่เราไม่ได้นัดกันมาก่อนนะคะ เราก็มักจะอยากรู้ว่าเขาไปทำอะไรใช่ไหมคะ เราก็ถามเขาว่า What are you doing here? What are you doing here? นะคะ หรืออาจจะถามว่า What are you doing around here? What are you doing around here? คุณมาทำอะไรแถวนี้นั่นเองนะคะ ลองดูนะ คราวนี้เราจะมาดูหัวข้อค่ะ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้างที่เราสามารถนำมาใช้ในการชวนคุยต่อไปค่ะ เราอาจจะชวนคนอื่นคุยด้วยการชมก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นการชมรูปร่างหน้าตา ชมเสื้อผ้าหรือสิ่งของ เช่นเราเห็นเขาผมสวยวันนี้ค่ะ เราก็พูดว่า "Your hair looks great today. Your hair looks great today." หรือวันนี้เขาใส่ชุดมาสวยมากเลย เราพูดว่า "I like your dress. I like your dress." หรือ "Your dress is beautiful. Your dress is beautiful." หรือเราก็ชมเขาไปเลยค่ะว่าวันนี้สวยจังเลยนะคะ เราก็พูดว่า "You look so pretty. You look so pretty." หรือบางทีเราอาจจะพูดถึง surroundings หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็ได้นะคะ เช่น ถ้าตอนนี้กำลังทานอาหารกันอยู่ เราอาจจะชมร้านอาหารก็ได้ว่า "This restaurant is nice. This restaurant is nice." หรือถ้าตอนนี้เรากำลังชมวิวกันอยู่นะคะ เราอาจจะชวนคุยว่า "The sunset is beautiful, isn't it? The sunset is beautiful, isn't it?" นะคะ ก็จะประมาณว่าดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกเนี่ยมันสวยจังเลยเนาะ เธอว่าไหมลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หรือเราอาจจะพูดถึงการเดินทาง transportation ก็ได้นะคะ เช่น ถ้าเรานัดเจอกันข้างนอกแล้วเราก็จะถามว่าเดินทางเป็นไงบ้างนะคะ เรามักจะถามว่า "How was the journey? How was the journey?" หรือถ้าเราอยากถามเขาว่าเธอมาไงหรอ ถามว่า "How did you get here? How did you get here?" หรือหลาย ๆ ครั้งนะคะ เราก็มักจะถามว่า เนี่ยเธอวันนี้เธอขับรถมาหรือเปล่า เธอขับรถมาหรือเปล่า ถามว่า "Did you get here by car? Did you get here by car?" หรือเราอาจจะชวนคุยในการพูดถึงการจราจรวันนี้ก็ได้ค่ะ เช่นถ้าวันนี้รถติดมากเลย เราก็ชวนเขาคุยว่า "The traffic is bad today, right? The traffic is bad today, right?" สุดท้ายนะคะเราก็สามารถชวนคุยเรื่อง weather หรือสภาพอากาศก็ได้นะคะ เช่นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าอุ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยนะคะ เราอาจจะพูดว่า "It's a lovely weather today, isn't it? It's a lovely weather today, isn't it?" หรือพูดสั้นๆว่า "What a beautiful day today. What a beautiful day today." นะคะ หรือเราอาจจะพูดว่า "It's so hot today, right? It's so hot today, right?" ถ้าวันนี้แบบร้อนมากเราก็ชวนเขาคุยว่าวันนี้ร้อนจังเลยเนาะ อาจารย์มี exercise มาให้เราฝึกทบทวนด้วยนะคะ โดยที่อาจารย์จะสมมุติสถานการณ์แล้วให้เราฝึกพูดออกมาเป็นประโยคนั้นค่ะ ประโยคที่1ค่ะเป็นสถานการณ์ที่เราไม่ได้เจอเพื่อนมาเป็นเวลานานมาก แล้วเราจะพูดว่า ถูกต้องค่ะ เราจะพูดว่า "I haven't seen you for ages. I haven't seen you for ages." ประโยคที่2นะคะ ถ้าเราอยากจะถามคนอื่นว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เราจะถามว่า "What have you been up to? What have you been up to?" ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าเราอยากถามเขาว่าคุณมาทำอะไรแถวนี้ เราจะถามว่า "What are you doing around here? What are you doing around here?" ดีมากค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเราอยากจะพูดว่าวันนี้อากาศดีจังเลย เราจะพูดว่า What a beautiful day today. What a beautiful day today. เก่งมาก ๆ เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน แล้ววันนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการสร้างบทสนทนาต่อหลังจากที่เราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรนอกจากแค่คำว่า "Hi, how are you?" นะคะ ลองเอาไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆด้วยนะคะ That's all for today, guys. Don't forget to practice and adapt it to your daily life situation, and I'll see you again next time. Bye.
You know I'm gonna get.